สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามเปิดเกมส์นะครับไฮไลท์กีฬาวันอาทิตย์มากมายเหลือเกินนะครับคืนนี้ลิเวอร์พูลจะลุ้นแชมป์ถ้วยแรกของตัวเองในฤดูกาลนี้เจอกับนิวคาสเซิลในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับส่วนพรีเมียร์ลีกก็มีลอนดอนดาร์บี้อาร์เซนอลปะทะกับเชลซีด้วยนะครับแล้วก็ติดตามไฮไลท์กีฬาอื่นๆด้วยครับ
เริ่มที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาครับแมนซิตี้เปิดบ้านเสมอกับไบรตัน 2-2 เออร์ลิง บราวฮาแลนด์และโอมามามุชยิงคนละประตู ให้ซิตี้ขึ้นนำ2ครั้ง2คราครับ แต่ว่าไบรตันก็มาตีเสมอได้ 1-1 และ 2-2 โดยเฉพาะลูก 2-2 อัลดูโคดีคุซานอฟของซิตี้ทำเข้าประตูตัวเอง จบเกมเสมอกัน 2-2 แมนซิตี้รั้งอันดับ 5 เตะ 29 นัดมี 48 คะแนนตามหลังเชลซีอันดับ 4 อยู่ 1 คะแนนแต่แข่งมากกว่า 1 นัด ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับ 3 แรงไม่ตกครับบุกชนะอิปสวิช 4-2 ฟอเรสต์ไล่จี้อาร์เซนอลรองจ่าฝูงเหลือคะแนนเดียว แต่แข่งมากกว่า 1 นัด ทางด้านวูฟแฮมตันเอาชนะทีมบ๊วยเซาท์แฮมตัน 2-1 ทำให้วูฟห่างจากอิปสวิชทีมในโซนตกชั้นเพิ่มเป็น 9 คะแนน ส่วนเอฟเวอร์ตันเสมอกับเวสต์แฮม 1-1 เอฟเวอร์ตันแซงแมนยูไนเต็ดขึ้นไปอยู่อันดับ 14 ก่อนครับมี 34 คะแนนเท่ากับทั้งแมนยูและเวสต์แฮมแต่แมนยูแข่งน้อยกว่า 1 นัด ส่วนศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์วันอาทิตย์ของพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลรองจ่าฝูงจะเปิดศึกกับเชลซี ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าเพิ่งเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ ข่าวดีจะได้กราเบียลมาติเนลลี่กองหน้าบราซิลผ่านความฟิตพร้อมลงเป็นตัวจริง แกนหลักที่เหลือก็อยู่กันครบทั้งดาบิดลายา กองกลางอย่างมาตินโอเดกาดโทมัสปาเตดีแคนไรส์และแนวรุกอย่างอีธานเอมาเนรีมิเกลมาริโนและเลอันโดรทรอสซา ทางฝั่งเชลซีชนะ 4 นัดรวดรวมทุกรายการ เพิ่งเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก ลูกทีมของเอโซมาเรสกาก็ถือว่าพร้อมครับ นำโดยเอโซเฟอร์นันเดส มอยเซส คาเซโด จาดอนซานโช โคพาเมอร์ เปโดเนโตและคริสโตเฟอร์เอ็นกุนคู อาร์เซนอลเจอกับเชลซี 6 นัดหลังสุดเชลซีไม่ชนะเลยครับเสมอ 2 แพ้ไปถึง 4 คู่นี้เตะกัน 2 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย โดยอาร์เซนอลตามหลังจ่าฝูงลิเวอร์พูลถึง 15 คะแนนต้องพยายามเอาชนะเชลซีให้ได้ครับ ขณะเดียวกันอาร์เซนอลก็โดนฟอเรสต์อันดับ 3 ไล่จี้มาเหลือคะแนนเดียวแล้ว ส่วนอีกคู่ที่เตะพร้อมกันฟูลแลมจะพบกับสเปอร์ ส่วนคู่ดึกคือวันอาทิตย์เลสเตอร์พบกับแมนยูเตะกันตี 2ตามเวลาประเทศไทย ทางด้านศึกคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศคือวันอาทิตย์แชมป์เก่าลิเวอร์พูลจะพบกับนิวคาสเซิล ลิเวอร์พูลเพิ่งถูกเคลียร์ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาครับปัญหาผู้เล่นแนวรับจะไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่บาดเจ็บน่าจะเป็นจาราคอนซาลงเล่นแทน ขณะที่อิบราฮิมาโกนาเต้ผ่านความฟิตพร้อมยืนเซนเตอร์คู่กับเฟอร์กิลฟานไดกัปตันทีม ส่วนแนวรุกได้โคดี้กักโปหายบาดเจ็บกลับมาเป็นตัวเลือกครับ ส่วนที่เหลือก็พร้อมทุกคนทั้งหลุยส์ดิอาซ ดาวินนูเยสหรือว่าเดียโกโชตา ส่วนโมซาลาก็พร้อมลงล่าประตูเหมือนเดิม ขณะที่นิวคาสเซิลของกุซือเอ็ดดี้ฮาวไม่มีตัวหลักอย่างแอนโทนีกอร์ดอนที่ติดโทษแบนครับ แต่ยังมีกองหน้าอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักแนวรุกคนสำคัญพร้อมลงเล่น สำหรับลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิล2นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ นัดแรกเสมอกัน 3-3 นัดที่2ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะ 2-0 นัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพที่เวมบลีย์เตะคืนวันอาทิตย์ 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย
และข้างหน้าโอ้วันนี้พลาดอาครับมาซุยได้หลุดเดียวดวลตัวต่อตัว
ขณะที่ศึกฟุตบอลไทยลีกคู่คืนวันเสาร์สุโขทัยเปิดบ้านชนะราชบุรี
1-0 ที่
2-1 สุโขทัยคว้าชัยนัดแรกในรอบ 8 นัดหลังสุดครับ
เปิดกลางได้ขึ้นของเกียรติศักดิ์คู่หัวของทาง
มี 33 คะแนนอยู่อันดับ
ตนาให้มา
9 ส่วนราชบุรีรั้งอันดับ 4 ของตาราง
เดอะแป๊ะ แทงคืนทางตาหน้าแล้ว
แต่ก็นำการท่าเรืออันดับ
ตีไข่แตกได้ของทางราชบุรีเลยครับไล่มา 1-2
5 แค่คะแนนเดียวและแข่งมากกว่า 2 นัด
ครับวาโดขวางทาคุฮิโตะเลือกเปิดมาเฟอร์กัสเทียนี่ซัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
ขณะที่นครปฐมทีมรองบ๊วยเปิดบ้านเฉือนชนะอุทัยธานี 1-0 เฟอร์กัสเทียนี่ทำประตูชัยให้นครปฐม
คือแนวรับของอุทัยเนี่ยมัวคือไปพะวงกับการตั้งรับทางซ้ายเนี่ยทำให้เฟอร์กัสเซียนี่มีพื้นที่
มีเพิ่มเป็น 21 คะแนน ยังรั้งอันดับรองสุดท้าย ตามหลังโซนปลอดภัยอยู่ 5 คะแนนต้องเร่งเครื่องใน
เปิดเข้ามาอีกทีครับได้โขกแล้วก็เอ้าและประตูคราวนี้
5 นัดสุดท้าย ทางด้านหนองบัวพิชยะบุกชนะขอนแก่นยูไนเต็ด
ว่าฟิลิปเป้คราวนี้ปัดไม่พ้นครับ
1-0 ส่งผลให้หนองบัวเอาชนะ
โอ้โห
โอ้เต็มแรงครับหาตัวค้ำลำบาก
นัดแรกในรอบ 10 นัดหลังสุดครับมี 26 คะแนนอยู่อันดับ
จังหวะดีด้วยครับ
12 ส่วนขอนแก่นมีเพียง 12 คะแนนจมบ๊วยของตาราง
ตัวสกรีนให้อยู่ด้านหน้า แล้วบอลข้ามไปตกใส่หัวฮอเคฟิลิเป้
จ่อตกชั้นเป็นทีมแรก ปิดท้ายกันที่การแข่งขันบาสเกตบอลทีม 3 คนรายการแชมเปี้ยนคัพ ในวันที่ 2 รอบแบ่งกลุ่ม ที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวานนี้ ทีมบาส 3 คนสาวของไทยนำโดยโบสุภาวีกุลชวน จูนรัตยากรอุดมสุข บิวรุจิวันบุญสินพร้อมและอีฟจิราวันรุ่งเรือง แมตช์แรกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเอาชนะฝรั่งเศสอันดับ 2 ของโลกได้ครับ แต่แมตช์ 2 เมื่อวานนี้แพ้ให้กับออสเตรเลียบุดหวิด 19-21 จากนั้นช่วงข้ามสาวไทยต้องลุ้นเข้ารอบกับทีมชาติสเปนดีกรีแชมป์ยุโรปก่อนที่สาวไทยจะแพ้ไป 8-21 กอดคอสาวฝรั่งเศสตกรอบแบ่งกลุ่ม ส่วนสเปนเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่ 1 และออสเตรเลียเข้ารอบเป็นที่ 2 ขณะที่ทีมบาส 3 คนชายของไทย แมตช์แรกแพ้ให้กับทีมเต็งอย่างสหรัฐอเมริกา นัดที่ 2 เมื่อวานนี้แพ้ออสเตรเลีย 6-21 จากนั้นแพ้ฝรั่งเศส 7-21 ทีมบาสเกตบอล 3 คนชายของไทยแพ้รวดจบอันดับ 4 ของกลุ่ม สำหรับการแข่งขันบาสเกตบอลทีม 3 คนแชมเปี้ยนส์คัพ รอบรองชนะเลิศทั้งทีมชายและทีมหญิงจะแข่งขันวันนี้ครับเริ่มเวลา 13:45 น.
สำหรับฟุตบอลคาราบาวครับคืนนี้รอบชิงชนะเลิศนะครับลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิลแฟนเดอะค็อปลุ้นนะครับว่าจะเป็นแชมป์แรกของพวกเขาในฤดูกาลนี้หรือไม่ และเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาว่ากันในเปิดเกมส์กับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธาลาไปก่อน สวัสดีครับ